โอเคนะคะ5 4ว่าน้องนายค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ซึ่งเป็นเซ็นทรัลที่ผมมาบ่อยมากที่สุด เพราะว่าเป็นเซ็นทรัลที่อยู่ใกล้มหิดลมากๆนะครับ แล้วก็ นี่ครับงานก็คือ Exclusive Talk with นายณภัทรนะครับ ก็จะเป็น คนที่มาเดินแล้วก็เป็น Top Spender 4 ท่านนะครับ ก็จะเป็นผู้โชคดีที่ได้ร่วม
Exclusive มากเลยวันนี้
ถูกต้องก็เดี๋ยวจะมีการได้พูดคุยได้ทำความรู้จักผมมากขึ้น ในหลังจากการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็จะมีการนั่งคุยในร้านอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างแบบนานๆได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับขนาดนี้
ดีครับตื่นเต้นดีครับแล้วก็สนุกสนานก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนก็เมื่อกี้ผมก็เจอทั้ง4ท่านแล้วเขาก็ดูตื่นเต้นที่จะได้พูดคุยกับ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาไหมคะ
อืม ต้องรอดูสำหรับผู้โชคดี4ท่านเท่านั้น
เออ
ครับผมนั่นแหละครับแล้วก็นี่แหละครับผมก็ ใคร เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็จะมีแบบกิจกรรมดีๆให้ตลอดนะครับก็แนะนำนะครับว่าใครที่ช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดานะครับใครอยากใช้เวลากับครอบครัวอยากใช้เวลากับคนที่ตัวเองรักอยากดูหนังอยากฟังเพลงอยากกินข้าวนะครับก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อ่ะโอเค
เออ อ่ะ
ครับผม
น้องนายค่ะพี่ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
อ่ะกับข่าว
ได้ครับ
ที่แบบคุณแม่บล็อกไอจีแล้ว ชุลมุนกันไปหมดอยากพูดอะไรบ้างคะ
อ่ะกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะนายพูดในมุมของนายก่อน
ได้ครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องพูดเบานิดนึงทอนซิลผมอักเสบครับเมื่อวานไปให้ยามาแล้วอาจจะพูดเบานิดนึง ก็ <coughs> จริงๆก็เริ่ม ทุกคนทราบดีนะครับว่าคุณแม่ดูแลผมทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นหน้าที่ผู้จัดการตลอดในเรื่องงานนะครับซึ่งแม่ผมเก่งมากครับทำงานเพื่อผมมาตลอดเลยนะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้ด้วยอายุเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ แต่ก็มีความเครียดแหละครับเป็นเรื่องปกตินะครับความเครียดแล้วก็หลังๆเนี่ยก็มีคน ที่ทั้งผมและแม่เนี่ยตกลงว่าเราจะมีคนมาช่วยดูแลเพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยสบายขึ้นได้พักผ่อนมากขึ้นนะก็คือพี่โบเนี่ยแหละครับคนนี้แหละครับแล้วก็ <coughs> หลังๆแกก็จะมีความเครียดจากเรื่องงานครับซึ่งผมก็เข้าใจมาตลอดครับผมแล้วก็ประมาณนั้นครับก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็สบายใจอยู่ใน การดูแลของคุณหมอเรียบร้อย
เราตกใจไหมอยู่ๆมีการบล็อกไอจีเกิดขึ้น
ไม่ได้ตกใจอะไรแต่ก็มาเริ่มมาเห็นข่าวอะไรเลยครับผมแล้วก็ จริงๆที่ผ่านมามันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆปกติอะไรอย่างเงี้ยครับมีมานานมากแล้วครับผมมีมาตลอดนะครับก็เป็นปกติครับผมแล้วก็ หลังๆด้วย เรารู้สึกว่าเราเข้าใจแม่มาตลอดเราเข้าใจเขาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมเข้าใจนะครับทุกคนรอบตัวผมเข้าใจแล้วก็ เข้าใจส่งกำลังใจให้แม่มาตลอดก็ผมเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงผลัดเปลี่ยนแล้วก็ผมรู้ว่าคุณแม่ผมก็ ต่อสู้กับมันอะไรอย่างเงี้ย
กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้คุยได้เคลียร์กันไหมคะกับคุณแม่
ได้คุยกับแม่บ้างไหม
จริงๆคุยกันตลอดเลยครับคุยกันเรื่องเป็นเรื่องปกติเลยครับคุยกันตลอดเลยครับ
อืม แสดงว่าคุณแม่บอกก่อนไหมคะนายว่าแบบเอออาจจะแบบบล็อกเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
งั้นแม่ขอบล็อกขอไม่เห็นใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะผมก็รู้พร้อมทุกคนเนี่ยแหละครับผมใช่เพราะว่าตัวผมเองก็อย่างที่บอกผมทำงานทุกวันเลยครับก็ทำงานทุกวันอย่างงี้มาเป็นเวลานานมากๆแล้วครับ
อ๋อ
ไอ้อย่างกับเรื่องการบล็อกไอจีได้คุยกับคุณแม่เรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยผมก็อยู่บ้านก็ถามนู่นถามนี่คุยอะไรเรื่องปกติเลย
เราคิดว่าสาเหตุมาจากอะไรอะ
ใช่เหรอ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในครอบครัวผมแบบมานานมากแล้วครับผมแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรครับแต่ว่าพื้นฐานก็คือทุกคนเข้าใจกันเข้าใจมีความรักให้กันอะไร
แต่มันก็คือเรื่องปกติทั่วๆไปใช่ไหมนายนิดๆหน่อยๆอะไร
อย่างหลายคน
เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
ไม่ได้มีปัญหา
งานอะไรเงี้ยเหรอนาย
เรื่องงานเป็นหลักครับ
หนัก
อืม
เรื่องงานเป็นหลักครับ
คือยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันหลายคนมันโยงเนาะนายว่าแบบเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องความรักของเราหรือเปล่า
คือจริงๆต้องเอาจริงๆผมเข้าใจว่าทุกคนมีความเป็นห่วงแล้วก็ อยากรู้เขาเรียกอะไรนะเป็นห่วงแล้วก็แบบผมได้รับความเป็นห่วงเยอะมากเลยคือขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับทุกความเป็นห่วงครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ sensitive จริงๆนะครับแล้วก็ถ้าจะผมให้ผมพูดอะไรไปเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันก็จะทำร้ายแม่แล้วก็ทำร้ายตัวผมเองมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวผมนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็อยู่ในความเข้าใจแล้วก็ความรักแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในความ
ๆได้
ดูแลของคุณหมอเรียบร้อย
แล้วนายเองอธิบายให้กับเฟิร์น ยังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆเฟิร์นแล้วก็ทุกคนรอบตัวผมเนี่ยเข้าใจหมดเลยแล้วก็รักแม่รักทุกคน
ค่ะ
อ่า
ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันเลย ทุกคนรอบตัวไม่มีปัญหาเรามีแต่ความหวังดีความรักดีๆมีแต่ความให้ มีแต่ความให้อะครับแล้วก็มีแต่ความเข้าใจกันจริงๆ
เออ
เหมือนหลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะนายอาจจะยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะท่านก็อาจจะมีความน้อยใจด้วย
นาย
อืม
ไม่ค่อยมีเวลามีเรื่องนี้
จริงๆผมก็ทำงานตามปกติมานานหลายปีมากแล้วครับกลับมาบ้านก็ได้พูดคุยบ้างกินข้าวอะไรคือผมก็ทำตามปกติทุกอย่างที่มันมีมานานมากแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือนายยังใช้ชีวิตปกติกับแม่เหมือนเดิมทุกประการไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็ มันเป็นจากความเครียดเรื่องงานของเขาแหละครับที่มันคงสะสมแล้วก็ด้วยความรักที่ดูแลเรามาตลอดนะครับแล้วก็บวกกับตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผลัดเปลี่ยนอะเนาะก็อยาก ให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องการกำลังใจมากๆเลยครับไม่อยากให้มีใครมาบั่นทอนกำลังใจอะไรกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเลย
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมานายเครียดมากน้อยแค่ไหน
จริงๆ เครียดครับเครียดมากครับตอนนี้ที่สัมภาษณ์ก็เครียดเนี่ยเครียดมากครับ
ม
ใช่
องความเครียดแล้ว
แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันใช้เวลา
อืม
มันใช้เวลาจริงๆไม่มี ทั้งตัวผมทั้งคนรอบตัวผมไม่มีใครอยากทำร้ายอะไรใครเราใช้เวลา
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนด้วยความเข้าใจกันอย่างเดียว
แสดงว่าตัวเราเป็นห่วงความรู้สึกคุณแม่แล้วก็ความรู้สึกเฟิร์นด้วย
ผมเป็นห่วงทุกคน
อ่า
ผมเป็นห่วงทุกคนอยู่แล้ว
อย่างที่วันนั้นที่คุณแม่โพสต์มันอาจจะค่อนข้างแบบแกอาจจะเดือดหน่อยวันนั้นนะคะที่โพสต์ล่าสุดว่าแบบ
บล็อกเองอะไรเงี้ย
ฉันบล็อกเองอะไรอย่างเงี้ยนายตกใจไหมคะกับสิ่งที่คุณแม่โพสต์ณตอนนั้น
ที่คุณแม่โพสต์ล่าสุด
อืม
ก็เห็นพร้อมทุกคน
อืม
แต่ก็เข้าใจ
อืม
แก มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆจริงๆครับจริงๆมันอยู่ในเรื่อง
อืม
process
อืม
นะครับมันอยู่ใน process นะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันเร่งรีบอะไรใจเย็นให้เวลากันเถอะครับแล้วก็สนับสนุนกันนะครับให้กำลังใจให้กัน
แสดงว่าตอนนายแบบอยู่กับคุณแม่เองก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม ว่าแบบ จริงคือปัญหาเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แบบพยายามหลีกเลี่ยงว่าจะไม่คุยกันต่อหน้า
จริงๆผมก็เต็มที่ทุกอย่างนะผมเต็มที่กับปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างทำอะไรผมก็เต็มที่สุดด้วยความรักและความหวังดีทุกอย่างแต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องมันก็แบบมันเกิดขึ้นกันได้อะผมแต่ก็ตอนนี้ก็มีแต่ความเข้าใจแล้วก็
อืม
คุณแม่ก็ กำลังสู้กับมันอยู่นะครับแล้วก็อยู่ใน
อา
การดูแลของคุณหมอเรียบร้อยก็
พอนายคะ
ให้เวลาครับให้เวลา
พอเรื่องของนายมันเป็นข่าวเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนประเด็นสังคมนิดนึงเพราะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ครอบครัวก็ประสบพบเจอเราได้รับผลกระทบอะไรจากข่าวที่แบบเหมือนมีคนคอมเมนต์ต่าง ๆ ใด ๆ บ้างไหมคะ
มีคนเสนอแนวทางว่าทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับจริงๆมันเป็นเรื่อง sensitive มากครับเรื่องครอบครัวของทุกคนมันเป็นเรื่อง sensitive ผมขอให้ย้ำชัดเจนอีกครั้งว่าเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive จริงๆครับผมคงพูดแล้วก็ชี้แจงได้ชัดเจนได้เท่านี้นะครับว่าทุกอย่างมันต้องให้เวลาแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันต้องมีทางแก้ปัญหาหรือว่ามันต้องมีทางแก้ไขแล้วก็ทุกคนร่วมใจกันอยู่นะครับก็อยากให้สนับสนุนมองทุกอย่างให้เป็น positive กันนะครับไม่อยากให้ตีความเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนกำลังให้เวลาแล้วก็ช่วยกันอยู่ด้วยความรักจริงๆ
อย่างเวลานายออก
ทุกวันนี้มันกำลังดีขึ้น ทุกวันนี้
อย่าง
มันไปทิศทางที่ดีขึ้นไหมทิศทางดีขึ้นไหม
สถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังเป็นทิศทางที่ดีขึ้นไหม
มันอยู่ในช่วง process อยู่ในช่วง process
ในการ เคลียร์ใจพูดคุยอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับมันอยู่ในช่วง process ที่ พวกเราอยากมีความสุขทุกคนอยากมีความสุขแล้วก็มีความรักที่ดีมากเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยก็อยู่ในช่วง process อยู่ครับ
อย่างเวลานายออกมาทำงานเนี้ยมีใครที่คอยอยู่กับคุณแม่เพื่อไม่ให้ท่านอยู่คนเดียวแล้วคิดอะไรเยอะไปไหม
คืออย่างที่ทราบก็บ้านผมก็จะมีกันอยู่2คนมาตลอดตั้ง
ค่ะ
แต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆในวงการก็แวะมาบ้างคนที่ทำงานรอบตัวผมก็อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆแกก็อยู่กับแคคตัสมีการเลี้ยงเพจฝากเพจได้นะครับดูแคคตัสเข้าไปดูนะครับ
อา
เป็นอะไรที่แม่ผมรักมากเลยนะแล้วก็
อืม
หลังๆก็มีเนี่ยครับมีพี่โบมาออกงานกับผมเพราะว่าแม่เขาก็เห็นด้วยว่าเขาเหนื่อยมากแล้วเขาก็อยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็
อืม
อยู่กับคุณหมอก็สบายใจอะ
อืม
นายกับบางคนแบบจับโยงนั่นจับโยงนี่เวลาแม่โพสต์อะไรก็จะไปโยงอะไรเงี้ยนายรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเป็นดราม่าไปซะหมดเลยอะไรเงี้ย
เอาจริงหลังๆผมมองข้ามไปเลย
เออ
มองข้ามปัญหาทุกอย่างไปเลยเพราะเรารู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ ไม่ได้มีอะไรเราอยากรักษาเรามีแต่ความรักมอบให้กันอย่างเดียวความเข้าใจอย่างเดียวเลย
ใบให้กำลังใจเรายังไงบ้าง กับปัญหา
ให้กำลังใจครับใบเป็นคนที่ positive มากครับแล้วก็ support กันตลอดแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดนะไม่ใช่แค่ใบทุกคนรอบข้างตัวผมแล้วก็ตัวใบเช่นกัน
เขาเข้าใจทุกอย่างใช่ไหม
เข้าใจครับ
ในทุกวันนี้เรา
หลังจาก
balance ความสัมพันธ์ยังไง
จะแบ่ง
ระหว่างคุณแม
กับคุณแม่
เวลาให้ท่าน่มากขึ้น
แล้วก็
กับเรื่องความรัก
ไหม
ระหว่างเฟิร์นด้วยทุกวันนี้เรา balance ยังไงในฐานะที่เราเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นคนกลางเนาะ
balance ไงก่อนอื่นเลยผมก็ทำทุกอย่างตามปกติมานานมากแล้วครับ ขอย้ำอีกทีว่าก็ทำทุกอย่างมาตามปกติแล้วก็ ทำงานนู่นนี่เหนื่อยก็มีเวลา มีเวลาครับผมแล้วก็มีความเข้าใจกันตรงกัน
คือนายก็ยืนยันแหละว่าตลอดเวลานายไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ใช่ใช่ก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
อืม เหมือนเดิมไม่ได้
งานผมก็มีแต่ยุ่งขึ้นทุกวันด้วยครับผมใช่
ทุกวันเออ
แสดงว่านายเองก็พอจะทราบข่าวต่างๆว่าแบบบางคนก็บอกว่านายไม่มีเวลาให้แม่เลยอะไรเงี้ยนายก็พอจะทราบ
พอมีแฟนแล้วก็ห่างแม่
เออ
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงผม
เออ
เออ
ย้ำชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมเป็นอย่างนี้คือเราก็ทำงานเราผมเป็นคนบ้างานมากมีเวลาให้เพื่อนมีเวลาส่วนตัวทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ทำอย่างนี้ตามปกติของผมมานานมาก
เออจริงๆเครียดไหมที่คนบอกว่าติดแฟนจนแม่งอนอย่างเงี้ย
ไม่เครียดไม่เครียด
เพราะเรายืนยันว่าเราก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับแม่ก็ปกติมีเวลากับแม่ก็ปกติไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับถูกต้องผมก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่process ในช่วงการปรับผลัดเปลี่ยนทุกอย่างเพราะฉะนั้นขอให้เวลาอย่างเดียวเลยแล้วก็อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่ sensitive มากพูดไปสุดท้ายคนที่ผลกระทบก็คือตัวผมแม่ผมก็อยากให้ทุกคนให้ มีความ support
อืม
มีความสบายใจให้กันและกันมีความหวังดีต่อกันและกัน
อา อืม
อ่ะ
ได้ชวนใบไปทำกิจกรรมกับคุณแม่บ่อยขึ้นไหม
นายอยากบอกอยาก
อะไรนะครับ
ได้มีการ
ชวนใบเฟิร์นไปทำกิจกรรมคุณแม่ไปเจอไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
ก็ปกติครับว่างก็ปกติ
ก็คือยืนยันว่าใบก็ยังคุยกับแม่ปกติเนาะ
แสดงว่า
ใช่ครับ
ยังเป็นลูกสาวที่รัก
ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมใช่
จริงๆอยากบอกกับทุกคนนะเพราะว่าบาง
แฟนๆเป็นห่วง
เพราะชาวเน็ตหลายคนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คุณแม่ก็ค่อนโดนหนักเหมือนกันนะ
ก็มโนไปเองมีชาวเน็ตที่มโนไปเอง
ใช่ ใช่
อย่างนายรู้สึกไงบ้างชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่าให้แบบนายปล่อยเฟิร์นไม่เถอะอะไรเงี้ยถึงเออเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ถือว่านั่นคือความเป็นห่วงที่มอบให้กับคนที่ใกล้ชิดของผมนะครับทุกคนมีแต่ความหวังดีผมเห็นมาหมดแล้วมีแต่ความห่วงใยมีแต่ความห่วงดีเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้า เราเข้าใจกันทุกคนรอบตัวผมเข้าใจกันเรามีแต่ support กันแล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเราไม่มีมาคิดถอยหลังอะไรเราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
นายสงสารคุณแม่ไหมอะเพราะว่าโดนหนัก
มันกัน
ก็เป็นห่วงมากครับผมเป็นห่วงมากก็แน่นอนว่าเขาก็อ่านครับแล้วเขาก็เครียดเลยแล้วก็
มีบอกแม่ไปว่าให้เบรกเรื่องโซเชียล
งดโซเชียลอะไรเงี้ย
เอองดโซเชียลไหมเพราะว่ามันเขาก็
ไปเลยดีกว่าไหมอะไร
ตอนนี้ก็อยู่ในมือหมอแล้วผมก็สบายใจ
คือคุณหมอห้ามให้ไม่ให้ดูโซเชียลเลยป่ะคะหรือว่ายังไง
อันนี้เป็นเรื่องการรักษาของหมอบอกไม่ได้
อันนี้คือคุณแม่ต้องพบเขาเรียกว่าอะไรนะ นักจิตบำบัดอะไรอย่างนี้ไหม
ผมขออนุญาตไม่พูดมันเป็นเรื่อง sensitive จริงๆ
โอเคนะ
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นมันกระทบความสัมพันธ์ของเรากับใบเฟิร์นบ้างไหม
ความสัมพันธ์ของผมกับเฟิร์นยังคงดีแล้วก็พัฒนาดีต่อขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวัน support กันคนไม่ใช่แค่เฟิร์นครับคนรอบข้างตัวพวกผมทุกคนเลยครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง sensitive จริงๆขอให้เวลาแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่า ส่งพลังงานที่ดีๆให้กันและกันมีความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่าครับ
อ่ะโอเคนะโอเคนะขอบคุณคร
ครัับขอบคุณ
บ
นายคะอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาเป็นห่วงเราดูเสพข่าวเราอยู่หรือว่าคนที่เขาประสบปัญหาเดียวกับนายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ ถ้าคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมรับทราบถึงความห่วงใยนะครับส่วนคนที่เจอปัญหาผมก็ ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละครับชีวิตมนุษย์มันมีกันเป็นเรื่องธรรมดาครับผมแต่ก็ทุกอย่างพื้นฐานอยู่บนความรักความเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้เวลามันแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านไปด้วยดีครับ
อ่ะ
เออ
อ่ะโอเคขอบคุณคร
โอเคนะ
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณ
บ
อะไรอินเสิร์ตภาพก่อนลูก
ครับ ได้ครับ
กำลังใจให้นาย